สวัสดีครับ ผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดบางแหวนจังหวัดชุมพรนะครับ ออกประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับผม จัดสร้างโดยหลวงพ่อดำนะครับ เจ้าอาวาสวัดห้วยสักนะครับ ก็มีเกจิอาจารย์สายใต้ร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ หลวงพ่อดำท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อรุ่งท่านหนึ่งนะครับ นี่ ก็จะมีลักษณะเป็นหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อรุ่งนะครับ ผมผมจีวรลักษณะนี้นะครับ ก็เป็น รูปหล่อที่สร้างเสมือนรูปถ่ายยุคแรกๆ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ออกแบบให้มี ในลักษณะนั้นเลยนะครับ ก็เป็นการห่มจีวรพาดบ่าแบบนี้นะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ออกที่วัดห้วยสักนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ อันนี้มาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับหน้าตาของหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่ออกแบบได้เสมือนนะครับ เสมือนในรูปยุคแรกๆของหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับ นี่แล้วก็เครานะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ก็หลวงพ่อรุ่งเคราเหล็กนะครับ ก็ไม่มีใครสามารถโกนเคราหลวงพ่อรุ่งได้นะครับ นี่ มือนะครับ จับหน้าแข้งนะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็อยู่ใต้ผ้าจีวรนะครับ คลุมผ้าบ่านะครับ นี่ผิวพรรณเรียบตึงนะครับ แต่ก็ต้องปรากฏเป็นเม็ด คล้ายๆเม็ดทรายนะครับ ผิวขรุขระนะครับผม นี่ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะปรากฏ ร่างกายหลวงพ่อรุ่งไม่ได้ห่มจีวรนะครับ นี่ นั่งอยู่บนเสื่อนะครับ เป็นอาสนะนะครับ เห็นขีดๆนะครับ นี่ตกสอนนะครับ เขียนอยู่ด้านล่างนะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับผม นี่ส่งด้านหน้านะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังศีรษะของหลวงพ่อก็เป็น กดเป็นจุดๆนะครับ คล้ายๆลักษณะลายผมนะครับ นี่แล้วก็ตัวจีวรนะครับ ผมคลุมฝ่ายเดียวนะครับ นี่ จีวรก็มีความผิวไหวนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่นะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็จะไม่ได้คลุมจีวรนะครับนี่ คลุมเฉพาะท่อนล่างนะครับ นี่นั่งบนเสื่อนะครับผม นี่ตัวอักษรนะครับ เขียนว่าวัดห้วยสักนะครับผม นี่ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็จะพบรอยประกบนะครับ การประกบของพิมพ์นะครับ นี่ช่วงต้นคอก็ยังเห็นอยู่นะครับประกบไปถึงบนศีรษะหลวงพ่อเลยนะครับ นี่แล้วก็มีแต่งตะไบเนื้อเกินนะครับตรงที่ร่องรอยประกบนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งนี้จะปรากฏรอยประกบชัดเจนนะครับ นี่วิ่งขึ้นตามแขนนี่นะ ขึ้นบนศีรษะหลวงพ่อเลยนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับ นี่ข้างล่างก็เรียบนะครับนี่ปรากฏรอยช่อชนวนนะครับ แล้วก็มีการแต่งตะไบนะครับให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ นี่ขอบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูนะครับขอบมีการแต่งให้มนนะครับ นี่ นี่นะครับ รุ่นนี้ก็สร้างน้อยหายากนะครับนี่องค์นี้ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำเป็นเนื้อนิยมนะครับ นี่ก็เป็นรูปหล่อที่ราคาเบานะครับแต่มีประสบการณ์ดีนะครับ เรื่องราคาเรื่องหาก็อยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ นี่จะสร้างและ พิธีปลุกเสกเกจิอาจารย์สายใต้ ร่วมพิธีมากมายนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับสามารถ ส่งพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ